วันนี้มาอยู่กับเกม ฟัก ผมไม่รู้ด้วยครับว่าเกมอะไรนะครับนะ แต่วันนี้ ผมจะมา ทำภารกิจกัน นี่ผมเพิ่งโหลดมาได้สองสามวันเองนะครับนะ อ่ะเรามา เอิมมันอันนี้ครับ อันนี้คือตัวตัวที่คือตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ นี่ตันอเมริกา สไปเดอร์แมน แล้วก็ ไอเมียวเงาที่ ปั้มกันอยู่บนหลังคาครับ ไม่บอกทุกคนครับ อันนี้อ่านว่าซ้ำครับ ดีมากครับซ้ำครับ ถ้าผมกดซ้ำน่าจะเป็น หมวดซ้ำแน่นอน สนุกแน่ อีนี่นมโต อีนี่นมแหกครับ ถ้าเจออีนี่เมื่อไหร่ครับจะตบให้นมแหกอีกเลยครับ อีนี่ก็จะนมแหกไปสองข้างครับ กำลังกำลังโหลด หรือกำลังโหลดครับ กำลังโหลดผมกินถีบครับ มีเด็กน้อยครับมาเล่นแถวบ้านผมครับ ผมโตแล้วผมไม่เป็นเล่นครับ มันเป็นเด็กเคียครับโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย เดี๋ยวสามเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งโอ้เจ๋งไปเลยเจ้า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 ใครก็ได้ช่วยหน่อย แมวเงาช่วยด้วยใครก็ได้มาช่วย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อันนี้ยิงแหกหน้าครับตุ๊บ แหก เดี๋ยวผมจะเตะขล้ำเลย ที่ขล้ำแตกเลย โหฟินหน้าดูตอนนี้ เจอแล้วเตะขล้ำ ต่อยนม หรือซิลิโคนหลุด ก็แล้วแต่นะครับ มามาซิลิโคนหลุดแน่มึงสไปเดอร์แมนมาช่วยครับ เจ๋งไปเลยครับอ้าวบอสมา มาเลยเพื่อนมามาช่วยกัน อีกับซิลิโคนหลุดครับ มาครับสไปเดอร์แมน ไม่ทันครับ กากเกินไปครับ เจาะ โอเค level up level up up ไปแล้ว up ไปแล้ว มา แจ้งเตือนแจ้งเตือน แจ้งเตือน นะ นี่ ลืม โอเครับ สามารถรับชมการซ่อม เหมือนกับภาพยนตร์โอ้มันอยากให้เราซ่อมในภาพยนตร์ครับอีนี่ อีนี่เราอยากให้ไอรอนแมนกัปตันอเมริกา อันนี้อะไรเนี่ยตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ ขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหมไอตัวนี้ ขอไอรอนแมนไปช่วยแล้วกันนะครับนะ เอาไอ้นายแหกก่อนข้างหน้าเลย แหกก่อนแล้วไป ทำซ้ำครับทำซ้ำครับอันนั้นเป็นทำซ้ำครับ ทำซ้ำอ๋อให้เราทำห้องเป็นห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็ทำเป็น คอนโดบนเตียงใช่ไหมโหทำซ้ำทำซ้ำ อันนี้ครับ นี่ผู้หญิงคนนี้ครับมันจะตกให้เสื้อหลุดเลย เดาครับ เสื้อหลุดเลยเดา มา โจโจโจ ซิลิโคนหลุดแน่แก ไอ้แก จะสู้ผมมันไม่แน่นะนะ มันอยากมาสู้กับผมเองครับไอ้แกครับ โจโจโจ เรียบร้อยมันกระจอกเกินไปครับ ไม่ถนัดสู้กับผมนักอาเบะครับ ตีทีสองตีมันก็ตายแล้วอาเบะครับ ผมเป็นอาเบะครับ สอยหลังเท่านั้นครับอันนี้ผมสอยหน้าครับ สอยสอยแม่งหลังเลย Level up level ห้าเท่ากันแล้ว รีบโอเค มามึงไม่ต้องมาเสือก มาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนกินกินยาแล้วก็ต้องกินสไปเดอร์แมน โจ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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดน เหมือนท่าสไปเดอร์แมนนิดนึง เสียเสีย อ้าวดูดู เย็ดเค เย็ดเคฮีโร่ กูไม่อวดแม่ง ข้ามเลย โอ้โห ไอไอตัวนี้เดี๋ยวเตะขลำในเป้าไม่มีหรือเปล่าไม่รู้ อืมอันนี้ก็อีผู้หญิง ผมกดได้แต่ตัวนี้เดี๋ยวผมกลับดีกว่านะ เดี๋ยวผมไปเอาอีตูแทงก่อน อะไรเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ใส่ดีกว่า โอเคได้อยากสู้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวอยู่ไหน เอาตัวนี้มาแทนตัวไหนดี ไม่ดีกว่านะ กัปตันอเมริกาก็มันแบบ มันแบบเท่อยู่นะ ก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับนะพบกับอีนี่อีอีอีผู้หญิงแฟนของวูล์ฟเวอรีนใหม่ครับ ได้วันพรุ่งนี้นะครับนะผมจะมาถ่ายอีก หรืออีกไปอีกแป๊บเดียวนี้ก็ไม่รู้ครับหรือให้กด sub กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นให้ผมไปกดไอ้ตรงนี้นะครับ กดไอ้ตรงนี้ก็จะได้บีบมันนะครับ นมแตกแน่ทีเนี่ย ไอ้สิ่งมาบีบกันสิฉันจะขวดฉันจะขวดที่หน้าแหกเลยโอเคครับ นะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนกับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโปรแกรมมันนะครับนะนี่คือโปรแกรมของมันนะครับ M เอ F ที่เป็นรูปซูเปอร์ฮีโร่มีอีผู้หญิงใส่วูล์ฟเวอรีนอะไรนะครับ ดูแล้ว ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ